มวยไทยไหมมวยไทย
มวยนิดหน่อยครับ
ได้เอาโอเค
มวยโอ้
โอเคเอาแหละเอามวยไทย
เอา
เอาอ่ะ
มาตี
ขอโทษครับไม่มีครับ
ยัง ยิงยังมาตีไปเลย เอาตีมันเลยตีมันเลย
เนี่ยเก่ง boxing มวยไทย
เออ
ไปเลยมวยไทย
ตีมันเลย ไปตีแหละไปเลย
no มวยไทย no
ไม่ใช่ครับ
เย่อันนี้ผู้
จืดปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย
เอ่อช่วยหาทุนก เอาลุงชัยอยู่นิ่งๆเลยเอาไว้บนมือเลย ลุงชัยเอาวางไว้บนมือเออไว้วางไว้บนมือเลยอ่ากิน เออ
มันไอ้เง่านะ ไปไกล มาขว้างบนหัวหาป้ออย่าง
จะให้นกกินละ โอ้ดูบรรยากาศดีขนาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้าแป นักท่องเที่ยวนักขนาดครับ เดี๋ยววันนี้ผมและลุงชัยนะครับจะไปซื้อนะครับไอ้อย่างกินกันนะครับแล้วก็เตียวแอลนะครับช่วงแรงๆนะครับ คนจะนักกว่านี้นะครับผู้คนจะนักกว่านี้นะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวป้าลุงชัยพร้อมหรือยัง
ไป
ไป บ้านไอ้อย่างคว้าเค้คว้าเค้มาเหมาะ ว่ากันแต่ไป ฮืออาหารนกมายืนพอแฮไอเนี่ย เออมันลูกเนี่ยเกี้ยวแถวบ้านแฮเนี่ยเนี่ย ผู้ดังกับแมบไปแห้งดงเลยบลอยกี่บอกผู้ดังฮะเนี่ย ตั้มก็ตั้มอ่ะ มันมาใส่แว่นสีดำอย่างเดียวก็ฮาอ่ะฮะพอแล้วหาขาวตาขนาด แต่นี่มันไปอยู่อยู่นอกเมืองแล้วมันฟังคำเมืองบะจ้าง ไอ้นี่แหละเออฟังบะจ้างอ่ะพอตามไอ้เตะ ยิงจัดการมันก็ได้กะไม่มีปัญหาอย่าง ของคิงนี่สบายเลย ไปไปหาขี้ค้าไปไปหาข้าวตาเอ้ย
คิงอู้หยังคิงอู้หยัง
คิงอู้หยัง
คิงอู้หยัง
ว่าอะยังนะ อะยังก็
คิงอู้หยัง
อ่ะว่ายัง
ไปว่าไอ้เปิ้ล
ฮะแต่ตะกี้คิงเอออ่ะตัวฮะฝรั่งให้มาอู้เมืองจะลายกะบะ อู้แหละ ยังใหญ่น่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
อ่าบัดได้อู้หยางนะบอกว่าคนนี้เป็นคนหล่อคนหล่อเฉยๆ
ขอบคุณครับ
หล่อโอ้ยอันนี้ปากไม่ดีอันนี้ปากไม่ดีนี่นิสัยไม่ดี
หล่อมากครับเออ
เหรอ มวยไทยไหมมวยไทย
มวยนิดหน่อยครับ
ได้เอาโอเค
มวยโอ้
โอเคเอาแหละเอามวยไทย
เอา
เอาอ่ะ
มาตี
ขอโทษครับ
ยัง
ไม่มีครับ
ยิงยังมาตีไปเลย เอาตีมันเลยตีมันเลย
เนี่ยเก่ง boxing มวยไทย
เออ
ไปเลยมวยไทย
ตีมันเลย ไปตีแหละไปเลย
no มวยไทย no
ไม่ใช่ครับ
เย่อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงไป
ผู้หญิงครับ
แค่อีกแง่ว่าคิงนะ
ไอ้
อ่าครับผม
Okay, brother.
จืด
อาจืด
เย่
ขอบคุณครับ Thanks, man.
ครับผมขอบคุณครับ
Good luck นะ Good luck with everything ครับ
ครับผมขอบคุณครับ